Connection established.
เฮ้ย ลิงก์อะไรอ่ะนี่ ไหนขอดูหน่อย คุณมีสิทธิ์ได้รับเงิน10,000 10,000เลยเหรอ ไปบอกเพื่อนๆดีกว่า
เฮ้ยอดัมส่งอะไรมาเนี่ยกดไปดูดีกว่า เฮ้ยเธออดัมส่งอะไรมา
เฮ้ยอะไรใครส่งมาไม่รู้อดัมส่งอะไรมาเนี่ย เขาส่งอะไร
ฮัลโหลอดัมพอดีเราสนใจลิงก์ที่นายส่งมา
ได้เลยได้เลยมาหาที่ตึกวจก
เฮ้พวกเธอกำลังจะไปไหนกันหรอ
เรากำลังจะได้เงินหมื่นอ่ะเธอสนใจไหม
แค่กรอกแบบฟอร์มง่ายๆเองนะ
จริงเหรอมานั่งคุยกันตรงนี้ไหม
ได้เลย
เฮ้อดัมฉันสนใจจังเลยกรอกลิงก์ยังไงหรอ
เดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้นะแล้ว
ได้เลย
เธอกรอกตามนะ
ได้เลยโอเค
ได้นะ
ขั้นตอนแรกพวกเธอใส่ชื่อแล้ว
ใส่ชื่อ
แล้วก็บัตรประชาชน
โอเค
เลขบัตรประชาชน
เออ
ต้องใส่ด้วยเหรอ
เนี่ย
โอเคใส่
โอ้ใส่ก่อน
แล้วก็วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิด
แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะ
เบอร์โทร แต่ทำไมรู้สึกว่าข้อมูลเยอะจังอะ
เออทำไมเขาเอาข้อมูลเราเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราก็ทำตาม
กรอกไปก่อน
เออกรอกไปก่อนก็ได้อีกนิดนึงดูก่อน
แล้วก็เลขบัญชีด้วย
เฮ้ยทำไมมีเลขบัญชีด้วยอ่ะ
เฮ้อดัมเดี๋ยวก่อน ถ้ามีเลขบัญชีแบบนี้ฉันว่านะมันจะเป็นลิงก์มิจฉาชีพหรือเปล่า
อ้าว
ใช่ไหมพวกเธอ
เออฉันไม่ทำแล้ว
ฉันไม่ทำแล้วดีกว่าไปดีกว่า
งั้นเราทำคนเดียวก็ได้เธอไม่ต้องได้เงินแล้ว
โอเค
ทำแล้วฉันเสี่ยง
ไปไกลเลย นานจัง OTP กว่าจะมา
ข้อมูลเข้าไปแล้ว
เรียบร้อยเพื่อน
เสร็จแล้วแน่
ฮัลโหลครับนี่ผมชื่อนายมูฮัมหมัดอาดัมบาซานะครับ จะมาถามเกี่ยวกับการหลอกลวงเกี่ยวกับการโดนกรอกข้อมูลครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ
คือผมเห็นลิงก์หนึ่งครับ ที่เขาบอกว่าจะแจกเงิน 10,000 บาทครับ แต่ต้องกรอกข้อมูลตามที่เขาบอกครับ ทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เลข OTP มีเลขบัตรประชาชนด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ทางเราขอทราบเวลาและรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อมูลที่ท่านได้ให้ไปค่ะ
เวลาวันที่ 22 ครับ เวลาประมาณเที่ยงครับ ก็จะมีขอบัตร ATM ด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลค่ะ ดิฉันจะแนะนำให้ทำการอายัดบัตรบัญชีชั่วคราวนะคะ เพื่อป้องกันการถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ คุณสะดวกให้เราดำเนินการอายัดบัญชีในตอนนี้ไหมคะ
เรื่องบัญชีเหรออายัดไปเลยอ่ะบอพอดีว่าไม่มีตังค์แล้วในนั้นครับ
ค่ะ รับทราบค่ะ ดิฉันจะดำเนินการอายัดบัญชีนะให้ในขณะนี้นะคะ และขอแนะนำให้ท่านไปที่สาขาธนาคารใกล้บ้าน พร้อมบัตรประชาชน เพื่อทำการเปลี่ยนรหัสผ่าน และตรวจสอบความปลอดภัยเพิ่มเติมค่ะ ขอให้ท่านโชคดีค่ะ
ไม่ได้แอนนะครับ